มองตาฉัน มองตาฉัน
พี่สิน พี่สิน
มันหนีไปแล้วก้อย นางปีศาจมันหนีไปแล้ว
คุณพ่อ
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 คุณพ่อครับ
คุณพ่อคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณพ่อทำใจดีๆไว้นะครับคุณพ่อคุณพ่อ
พ่อ คงจะไม่รอด
ไม่ได้นะครับคุณพ่อ คุณพ่อนอนเอาไว้ก่อนนะครับ คุณพ่อคุณพ่อพวกเราขาดพวกเขา พวกเราต้องการคุณพ่อนะครับ
พ่อคงต้องฝากภารกิจนี้ให้กับลูกสองคน
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะคุณพ่อลูกจะกำจัดปีศาจโดยไม่มีคุณพ่อไม่ได้นะคะ
คุณพ่อ
คาถาลูกก็จำไม่ได้แถมคัมภีร์ก็ถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วอะลูกจะทำยังไงดีคะคุณพ่อ
คุณพ่อครับ
ทำยังไงดีคะ
คุณพ่อ
ฟัง ลูกทำได้ ขอให้ลูกมีความเชื่อมั่น ลูกต้องมีความพยายาม คาถาศักดิ์สิทธิ์มันอยู่กับลูกแล้วมันอยู่ในใจลูก ขอให้ลูกเชื่อมั่น ขอให้ลูกเชื่อมั่น ขอให้ลูกเชื่อมั่น
คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อนอนไว้ก่อนนะครับคุณพ่อ
ความดีต้องชนะความชั่ว ขอให้ เชื่อ มั่น
คุณพ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อ
แค่เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา แล้วเธอจะได้เห็นความจริง คนคนหนึ่งต้องทรมานแค่ไหนแท้ที่จริงตัวฉันที่เธอว่าใจร้าย ก็มีจิตใจ ที่มันเหมือนเธอ